สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เอาความรู้สึกเน้นๆเลยนะว่าแบบรู้สึกยังไงคิดยังไงนะคะ ยังไม่เอาเรื่องของแบบ action ต่อไปนะแค่อยากเช็ค energy เฉยๆนะคะ มี 3 กองให้เลือกกองที่ 1 2 3 เลือกได้เลยค่ะ เริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กองนี้ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กันย์นะคะ มีนมิถุน แล้วก็ตรงนี้เครู้สึกว่าเป็นเมษสิงห์นะคะ ก็เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขา ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดหรือว่ารู้สึกกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่า เขาอ่ะอยากชิลๆไปก่อน นะคะ ถ้าเขาจะคุยเขาขอคุยเรื่องเล่นๆเรื่องทั่วไปเรื่องคลิปตลกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ขอชิลๆก่อนไม่อยากได้เรื่องอะไรที่มันเฮฟวี่แล้วก็ เขายังรู้สึกอีกว่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องสถานะ เขาขอสบายใจก่อนได้ไหม ตอนเนี้ย ถ้าใครก็ตามไม่ใช่แค่กับคุณแต่เฮกถามถึงคุณนะ แต่ว่า ใครก็ตามที่เขาคุยด้วยอ่ะเขาอยากคุยเพื่อความสบายใจ สำหรับบางคนน่ะ มันมีข้อความถึงคุณอยากบอกว่า เขาสบายใจมากเลยตอนที่ได้คุยด้วย ตอนที่ได้อยู่ด้วย รู้สึกปลดปล่อย รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกไม่อึดอัดนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกด้วย นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันไม่ใช่ความรักหรือความชอบหรืออะไร มันเป็นเรื่องของ ความสบายใจอะ ตอนนี้รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกสบายใจมากเลยกับการได้คุยกับคุณ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ฝากบอกอีกว่าถ้าคุยกันน่ะ คุยกันเรื่องสบายใจสบายใจนะ อย่าเพิ่งถามเรื่องอนาคตหรือเรื่องสถานะนะ อะไรประมาณนี้มันเป็นแบบ อย่าเพิ่งถามเรื่องของเราคืออะไรอะไรเงี้ย อย่าถามเรื่องนั้น มันซีเรียสเกินไปสำหรับเขาในตอนนี้อะไรเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะคะ เค้กได้ energy เท่านี้นะ คือเค้กรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเค้กเองอะ ดังนั้นน่ะ เค้กต้องเช็ค energy ไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้นะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่2 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ มังกรนะคะ ตรงนี้มองว่าเป็น มีนกรกฎนะคะ มีมิถุนด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ เขารู้สึกว่า ตอนเนี้ย มันไม่มีใครที่จะชนะใจเขาหรือได้หัวใจเขาไปมากกว่าคุณอีกแล้ว เขารักคุณแล้วเขาก็ชอบคุณนะ ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วกัน ทิ้งอดีตตัวเขาเองอะเขาทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แล้วเขาก็อยากให้คุณนะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังด้วย ไม่ว่าจะเป็นอดีตระหว่างคุณหรือเขาก็ตาม แต่ตอนเนี้ยเขารู้เลยว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณ คิดถึง อยาก ทำความรู้จักมากกว่านี้ อยากอยู่ใกล้ชิด อยากใช้เวลาด้วยนะคะ แล้วก็ เขาไม่เคยคิดแย่ๆ หรือคิดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ หรือเกี่ยวกับคุณเลย เขามองคุณดีมาก มองความสัมพันธ์นี้ก็ดีมากค่ะ ดังนั้นความรู้สึกเขามันเป็นความเริ่มต้นใหม่ ความ อยากสานสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ ความรักความชอบ ความเสน่หาที่มีให้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้วันนี้ นะคะ มาสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎพิจิกนะคะ พฤษภกันมังกรได้นะคะ อาจจะเคยทำงานสายเดียวกันหรือเคยเรียนด้วยกันหรือเคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะถามว่าเขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณถ้าหลายๆคนดูไพ่เป็นเนี่ยขึ้นมาขนาดนี้ก็ชัดเจนนะคะ เขา รักคุณนะคะชอบจริงๆชอบมากๆคุณเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้าเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์ในชีวิตเขานะคะเขาอยากทำงานในความสัมพันธ์นี้ ไปพร้อมๆกับคุณเพื่อให้ทั้งเขาและคุณมีความสุขร่วมกันถ้าเป็นไปได้ก็อยากคบยาวๆไปจนแบบแต่งงานย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันเพราะมันคงจะมีความสุขมากๆเลยถ้าเราได้ตื่นเช้ามาแล้วเราได้มองหน้ากันทุกๆวัน โอ้โห คือเค้กไม่ได้เลือกไพ่นะ แต่ถ้าเค้กเคลม energy ได้ เค้กก็ขออยากเคลม energy กองที่3นะคะ เป็น energy ที่หวานแล้วก็น่ารักมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะเปิดไพ่มาแล้วเจอแบบนี้นะ เค้กยังไม่เห็นไพ่มาก่อนไง ก็ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ